ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อยครับ มาครับแล้วก็สัปดาห์หน้าแล้วนะครับย้ำกันอีกครั้งนะฮะอีกไม่กี่วันแล้วสัปดาห์หน้าแล้วพบกับครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ ยกทัพบุกเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชนะครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งครับยี่สิบเก้าสิงหาคมคือวันแรกเลยครับจัดไปจนถึงสิบสิงสิบกันยายนเลยครับ
ครับ
ครับผมนะฮะ
นึกว่าจะจัดถึงสิบสิงหาไปอีกปีเลยนะไม่ใช่ไปอีกปียาวมากเลยนะฮะ
ย้อน
คือต้องบอกก่อนว่าครั้งเนี้ยมันมีเหมือนเดิมแหละครับแต่ว่าความอร่อยจะมีมากขึ้นอ่า
ถูก
แล้วก็กิจกรรมอะไรที่เราเคยทำปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีเพิ่มเติมมากขึ้น
ถูก
เกี่ยวกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราชแหละ
ใช่
นะครับของดีนคร
แล้วมันต้องอย่าลืมอย่างหนึ่งนะครับปีหนึ่งไปหนเดียวเรา
ใช่
ใช่ครับ
สามคนนี้พร้อมเต็มที่ทีมงานของเรานี่พร้อมเต็มที่ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาเจอกันสัปดาห์หน้านะอย่าไปไหน
อย่าไปไหนนะครับมาเจอกันนะครับที่เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชงานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง นะครับพวกคุณต้อยยกทัพ
<laughs> พอพอพอออกไปเป็นนี่แล้วมอนมอนตอนหลังเป็นมอนละ
คือเรายังคิดถึงความอบอุ่นที่พี่น้องครอบครัวในจังหวัดนครศรีธรรมราชและใกล้เคียง
ใช่มอบให้กับเรา
ยังจำได้เลยนะหนูยังจำได้
อ่ะมอบให้กับเรา
ยังจำได้ไหม
เลยอะ
ตึงตึง
จำได้หรือเปล่าไม่ใช่ครับผม คืออยากจะบอกว่าครั้งที่แล้วที่เราไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> โอ้
จังหวัดนครศรีธรรมราชทุกๆคน
ใช่ครับใช่ครับ
มีความสุขจริงอ่ะ
เลยที่ มอบมอบความรักความเมตตาให้พวกเราแล้วก็มาแบบ จริงๆนะมันเหมือนเราได้กลับบ้านอะ
อุ่นนาฟาข้างเออมันไม่เหมือนนะมันใช่เลยพวกเรานี่คุณก็โตแถวๆนั้นนะสุราษฎร์นคร
จริงๆแล้วหนูบอกว่าหนูเนี่ยเหมือน
เมืองอ่ะ คนนี่นี่คนสุราษฎร์แท้ๆผมก็สุราษฎร์แท้
อ่า หนูเนี่ยเหมือนลูกจังหวัดเอ่อลูกคนจังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะว่าเพลงแจ๋วจ๋าสมัยก่อนเนี่ย
ๆเออ เออ
ที่หนูบอกเมื่อก่อนเนี่ยหนูเดิน
โอ้ไม่น่าเชื่อ
ยังยังยัง
ไม่ใช่ครับผม
ยัง
ยัง
ของพ่อจุเลี่ยมกิ่งทองก็เป็นศิลปินแห่งชาติที่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ท่านเสียไปแล้ว
อ๋อ ใช่ครับแล้วซีกันขนาดนั้นเนาะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องราวดีๆกันบ้างมันเรื่องราวของเรากินเป็ดใช่ไหม
อ่า
ใช่
เรากินเป็ดกินกินกินไปแล้วก็กินเนื้อกินหมูกินไก่อะไรกันแต่แล้วถ้าเราเกิดกินเป็ดแล้วเราอยากจะรู้ว่าคุณค่ามันมีอะไรบ้างวันนี้คุณออสจะมาบอกเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการของเนื้อเป็ด
อ่า
เนื้อเป็ดนะคุณผู้ชมครับจัดเป็นเนื้อสัตว์ที่จัดเป็นเนื้อแดงนะเนื่องจากว่าจะมีไมโอโกลบินโปรตีนที่พบในเซลล์กล้ามเนื้อที่จับกับออกซิเจนและก็ธาตุเหล็ก
เออ อืม
ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีสีครับ
อืม
เนื้อเป็ดมีโปรตีนและก็สารอาหารสำคัญมากมายนะครับ เนื้อเป็ดหนึ่งร้อยกรัมให้พลังงานได้ถึงสามร้อยสามสิบเจ็ดแคลอรี่เลยนะครับ
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ไขมันเนี่ยยี่สิบแปดกรัมเลยนะฮะคอเลสเตอรอลเนี่ยแปดสิบสี่มิลลิกรัม
โอ้ย โอ้โห
โพแทสเซียมนะครับอีกสองร้อยสี่มิลลิกรัมครับ
โอ้
โซเดียมห้าสิบเก้ามิลลิกรัมครับโปรตีนยี่สิบกรัมครับ แคลเซียม สิบเอ็ด มิลลิกรัม และมีธาตุเหล็ก สองจุดเจ็ด มิลลิกรัมครับ
โอ้โห
ทีนี้มาดูประโยชน์ของเขานะครับ ประโยชน์ของการกินเนื้อเป็ดนะครับ จะช่วยในการสร้างพลังงานให้กับร่างกายครับ กินแล้วเนี่ยจะบรรเทาอาการพวกมือเท้าเย็น
หืม
แล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายนะครับ ให้มีกำลังวังชา ช่วยในกระบวนการเมตาบอลิซึมของผิวหนังเรา
อือหือ
เนื้อเป็ดเนี่ยจะมีวิตามิน บี หนึ่ง พี่โอ้โหพี่ยังไม่ได้กินครับพี่ยังไม่ได้กินครับ
อ๋อยังไม่ได้กินอ๋ออ๋อครับ
เนื้อเป็ดมีวิตามิน บี หนึ่ง แล้วโอ้โหนั่นฟิตใหญ่เลยเฮ้ยทำไมเขาวิดพื้นได้ดีจังเลย
เขากินเป็ดไปครับ
อ๋อกินไปแล้ว เนื้อเป็ดมีวิตามิน บี หนึ่ง และ บี สอง ทำให้ผ่อนคลายนะครับ บรรเทาความวิตกกังวลและทำให้จิตใจสงบ
อ๋อเหรอ
และยังมีไนอาซินหรือวิตามิน บี สาม อยู่สูง ซึ่งสารอาหารชนิดนี้จะช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงระบบประสาทและสมองครับ ทั้งระบบทางเดินโลหิต และยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้อีกด้วยครับ เนื้อเป็ดมีโพแทสเซียมสูงนะครับ จะช่วยกระตุ้นการขับโซเดียมออกจากร่างกาย มีประโยชน์ต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงครับ
อืม
เนื้อเป็ดมีธาตุเหล็กครับ ช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจาง และมีสังกะสีช่วยให้อวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยทำงานได้ตามปกติครับ ช่วยให้เราเนี่ยมีสมรรถภาพทางเพศเป็นปกติได้
อ่า
เหรอ
นะครับตามตำราแพทย์จีนนะครับ เนื้อเป็ดมีสรรพคุณเย็นครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ร่างกายอ่อนแอ กินไม่ค่อยได้ ท้องผูก มีไข้ต่ำๆ หรือมีอาการบวมน้ำ
ครับ
อย่างไรก็ตามครับ ไขมัน แล้วก็คอเลสเตอรอลในเนื้อเป็ดเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับคุณผู้ชมครับ จึงควรรับประทานอย่างพอดี
ครับ
โดยเฉพาะคนที่ควบคุมน้ำหนักนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เช่นเดียวกับเนื้อไก่ครับ เนื้อเป็ดมีข้อจำกัดที่ไม่เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์เนื่องจากว่า
อืม
อ๋อ
อาจเป็นส่วนทำให้อาการกำเริบ พวกข้ออักเสบเนี่ยเกิดขึ้นได้บ่อยมากขึ้น แต่เนื้อเป็ดไม่ได้เป็นสาเหตุของการเป็นโรคเกาต์ครับ
ครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะฮะคนเป็นโรคเกาต์ทุกคนนะครับ
ครับ
ชอบกินเป็ดกินไก่
ครับ ครับ ใช่ใช่
<laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะ
โดยเฉพาะข้อปลายปี
โอ้โห
โอ้โ
กอย่างเงี้ยโอ
ปีกเปยปีก้เฮ้ยพี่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 เป็นเกาต์ไม่ใช่กินนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกปึ๊บเรียบร้อยวันนี้กินกันอย่างมีความสุขรุ่ง
ห
อ่า
เช้ามาเจอกันพี่พี่ตีกอล์ฟเราเปลี่ยนเวลาเป็นอ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ทำไม
พี่ลุกไม่ได้
พี่ไม่ไปแล้วพี่เดินไม่ได้แล้ว
<laughs> เดินไม่ได้ เดินไม่ได้
แต่ท่านเดินได้แน่นอนในสัปดาห์หน้าเพราะเราคือครัวคุณต๋อยยก
ครับ ยกทัพสัปดาห์หน้าเราจะบุกไปที่เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชนะครับ
ยกทัพ
เจอกันที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะฮะ เริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง สิบ กันยายนครับ
อย่าลืมนะครับหวังว่าเราจะได้รับความรักนะครับความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกสักครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
อย่าพลาดนะครับพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงครับ เป็นร้อยปี
เป็นอัตลักษณ์ของเพชรบุรี
มันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวธรรมดาทั่วไป
อร่อยมาก
มันอร่อยแล้วมันแตกต่างจริงๆ
อร่อยจริง เขาจะใส่น้ำไม่เยอะเขาจะใส่แค่ขลุกขลิก
เขาเขาเสียดายน้ำเหรอ
ใช่ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครัวคุณต๋อย